สามตัว สองตัวเลย ตัวใหญ่ๆ พอใส่ได้ เหลี่ยมแวบๆ อยู่ แวบอยู่ เอาตัวนี้ก่อนนะ เอากึ๊บ นั่น บ่หมาน มันบ่เอานี่ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อ พามาหาไต่กบไต่เขียดลงทุ่งลงท่ายามค่ำยามแลงอีกเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สิหมานบ่หมาน สิอันได้บ่ได้กะรับชมให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ พุ้นค่ำแล้ว ได้หลายเติบแล้วเด้พี่น้อง เอา สิหมานบ่หมาน มื้อนี้ลมสิเย็นๆ อยู่พี่น้อง มันบ่เอา เอา สิได้สิหมานบ่หมานกะรับชมให้แหน่เด้อจ้า เอาหาเลยบาดพี่น้อง ได้ล่ะ คือบ่มีแท้น้อ ได้ล่ะ โดดแว่นๆ อยู่นี่ตั๊วล่ะ พี่น้อง ตัวแรกแหกหมานเห็นบ่นี่ กึ๊บ อ้าว ได้แล้วบาดต่อพี่น้อง เอา นี่ นี่ตัวหนึ่งพี่น้อง เห็นเนาะพี่น้องเนาะ สิได้บ่ได้ สิหมานบ่หมานกะรับชมให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ เอา ได้ล่ะ โดดมานี่ตั๊วล่ะ ว่าหั่น ไปไวแท้ นี่เด้พี่น้อง เห็นบ่ตัวหนึ่ง จับเอากึ๊บ แน่ ได้แล้ว ตัวบ่ค่อยใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ งวดนี้ บ่หมานแม่พี่น้อง มื้อนี้สิเป็นสีบ่หมานจั่งใดบุ จั่งบ้านบ่ทันค่ำหรือจั่งใด เอานี่เด้พี่น้อง ได้พ้ออีกแล้ว กึ๊บ สั่นแน่เด้อพี่น้องเด้อ กล้องสั่นแน่เด้อ มันได้ย่างดอกหว่าพี่น้องเอ๋ย นี่เด้ ลัดมาต่อหน้าเลย นี่เด้พี่น้อง โดดมาต่อหน้าต่อตาตัวใหญ่ๆ กึ๊บ ได้แล้ว กล้องสิสีสั่นๆ จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็กราบขออภัยแหน่ มันได้ย่าง เอานี่เด้พี่น้อง อู้ สองตัวเลย สามตัว กิ๊บ เอาตัวนี้ก่อน นี่ตัวหนึ่งพี่น้อง อู้ สองตัวเลย นี่ตัวหนึ่งพี่น้อง เห็นบ่นี่ อุ้ย นี่ตัวหนึ่งโดดมาหาเลย กึ๊บ อ้าว หมานๆ แล้วพี่น้อง เริ่มมาแล้ว ปูตาย ไหนล่ะ มันโดดมาหาแสงไฟติหึ หากินแบบอีสานบ้านนาเฮาเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้หาก็บ่ได้กิน ถ้าหาก็ได้อยู่ได้กินจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เลี้ยงปากเลี้ยงท้อง เอาพี่น้อง พ้ออีกแล้ว เห็นบ่ล่ะ เงียบ เอาได้แล้ว จั่งใดก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ แมงก็หลายหลายเด้ออยู่ เอานี่พี่น้องอีกตัวหนึ่ง แมงก็หลายหลาย แม่ก็กราบขออภัยแหน่เด้อพี่น้องเด้อ มันมัวจักหน่อยแหน่ สีมัวๆ จักหน่อยอยู่ เอาหาต่อพี่น้อง เอานี่เด้ตัวหนึ่งพี่น้องเห็นบ่ กึ๊บ เอา ตัวไซส์สวยๆ พี่น้อง รัวๆ เลยบาดนี้ มันค่ำมันแฮงออกที่บาด เอา โดดผ่านหน้าไปแล้ว ไปไสล่ะ เห็นบ่นี่พี่น้อง กึ๊บ ตัวงามๆ ไซส์สวยๆ ต่อพี่น้อง เอาพี่น้อง พ้ออีกแล้ว หมานๆ บาด ตัวใหญ่ๆ พอใช้ได้ ต่อพี่น้องบาด เริ่ม <laughs> จั่งใดบุพี่น้อง เริ่มกัด ฝากติดตามไว้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ หางเทื่อมีคลิปหน้าสิลงหยังกะ ฝากติดตามไว้เนาะพี่น้องเนาะ เอา นี่เด้ นี่เด้ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่นี่ กึ๊บ อ้าว ตัวใหญ่ๆ หมานๆ พี่น้อง ต่อบาด มันเป็นลมๆ มันบ่เอาเนาะพี่น้องเนาะ เขียดก็บ่ออก เอาพี่น้องเห็นบ่นี่ มาไฮ่ใหม่ เอาไปแล้ว ตัวนี้ก็ได้วะ อึ๊บ ได้ล่ะ เนี่ย เห็นบ่พี่น้อง ตัวใหญ่ๆ สวยๆ นี่ล่ะ ตัวหนึ่งโดดมานี่ต่อล่ะ หญ้าหลายพี่น้อง ไฮ่นี่หญ้าหลาย ไหนล่ะ โดดหนีดีดี เอา ได้แล้ว ต่อพี่น้อง รัวๆ เลย บางตัวก็บ่ได้มันแน่ เอานี่พี่น้องเห็นบ่ ตัวน้อยๆ ตัวบ่ใหญ่ปานใด เอาได้คือกันว่ะ เอาคือกัน แซ่บคือกันเนาะพี่น้องเนาะ หาต่อพี่น้อง หญ้าแหน่จักหน่อย สิบ่เห็นแหน่จักหน่อยก็กราบขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เอาต่อพี่น้อง นั่นโดด นี่ดิพี่น้อง เห็นบ่ ตัวน้อยๆ ตัวบ่ใหญ่ปานใด หาบาด ความค่ำความออกเด้อพี่น้องเด้อ เติบแล้วเด้พี่น้อง เอา หาต่อพี่น้อง เอา พ้ออีกแล้ว กึ๊บ นาน สิได้บ่ได้พี่น้อง เอามาไฮ่ใหม่ก็ เอาพี่น้องเห็นมัน ตัวใหญ่ๆ เลย เอา พ้ออีกแล้วพี่น้อง กึบ อ้าว ได้แล้วพี่น้อง นี่ตัวหนึ่งอยู่นี่ตัวละ ไปไสอะ โอ้ นี่ นี่พี่น้องเห็นบ่ กึบ น่ะ พ้อพี่น้อง เอาพี่น้องเห็นมัน กึบ นั่น เอาไปแล้ว ไปแล้ว บ่ได้จ้อย เอาตัวนี้ก็ได้ เอา โอ้ย บ่หมาน จับได้บัดใดกระโดดหนีบัดนั้น เห็นบ่นี่พี่น้อง กึบ เอ้ย บ่หมานแท้ เอาพี่น้องเห็นมัน กึบ แน่ นั่น จับบัดใดกระโดดหนี เอานี่ตัวหนึ่งพี่น้องเห็นมัน โดดไปล่ะ ตัวน้อยคักหลาย เดี๋ยวจนว่าบ่พ้อ กึบ มีแต่หลานเขียดหลานกบ ตัวน้อยหลายจนว่าบ่งุ่มมือเว้ย โดดหนีไปคัก นั่น ได้แล้วพี่น้อง นี่อีกตัวหนึ่งพี่น้องเห็นบ่ กึบ นั่น บ่ได้จ้อย ตัวน้อยคักหลาย นี่เห็นบ่พี่น้อง เอาไปอีกแล้ว เอาตัวนี้ก็ได้ ตัวใหญ่ๆ เลย นั่น เอาเห็นบ่นี่พี่น้อง ตัวน้อยๆ กึบ เนี่ยได้แล้ว แล้วแหละตัวหนึ่งนี่ พี่น้องเห็นบ่ ตัวลายๆ น้อยๆ เอาได้แล้ว นั่งเอาอยู่กับหม่องนี่ล่ะ ได้ละตัวหนึ่ง พี่น้องเห็นบ่ ลายๆ ตัวน้อยๆ กึบ นั่น บ่ได้จ้อย ตัวน้อยคักหลาย มีแต่หลานกบหลานเขียด พี่น้องเอ้ย สองตัวเลยบาด เอา บ่ได้จักตัว เอาพี่น้องเห็นมัน ตัวลายๆ กึบ กึบ ได้แล้วพี่น้อง หมานแต่ตัวน้อยละมื้อนี้ วาสนาข้า ตาใหญ่ เอา สามตัวเลย จุ๊บ เอา กุ๊บ เนี่ยได้แล้วพี่น้อง โดดหนีแล้วข้อยเห็น นี่ดิ
จับบ่ธรรมดาคันเห็น
เจ้าได้บ่
ตัวนี้เกิดบ่เห็น อันนี้ก็ได้ส่ำนี้หนึ่ง
ติ ได้ส่ำกันล่ะ ถ้าว่าจั่งซั้น
มันโดดไปไสลงหั่น
มันโดดเร็วคือหยังนี่
ไปไส
นี่เด้ กุ๊บ นั่น หลอดมือเฮา
เออ มันก็แก่รถ ตัวน้อย มันสิแดงได้หลายคือหยัง ตาดี ไปหามาก็ได้กินดอก
มันตั้งบ่มีติ
ฮะ
มันตัวน้อยติ
เนี่ยมันตาดี
มันตัวน้อยเด้
เอาพี่น้อง พ้ออีกแล้ว เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง นี่ตัวลายๆ นี่ เปลี่ยนมาแล้วโดดไวแท้ แมงกะหลายคัก ตอมหน้าตอมตาเฮาดิ โดดเร็วเร็วพี่น้อง นี่เด้ เห็นบ่พี่น้อง กุ๊บ เนี่ย ได้บ่น้อ เอาไปแล้ว <coughs> เอาพี่น้อง ตัวใหญ่ๆ งามๆ เขียดบักอูบักแอ เอาพี่น้อง เห็นล่ะไป โดดมานี่เอ้ย โดดไวคัก คุบเอากะบ่ทันดีหยนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ลม สีลมๆ บ่ค่อยออกดอก เหลี่ยมแมบๆ อยู่ กึ๊บ เอาได้แล้วพี่น้อง ใส่สวยๆ หาไต่นำไฮ่นำนาเด้อพี่น้อง พุ่นมืดอึมทึมอยู่ มืดมืดพี่น้อง หาอยู่หากินแบบสวรรค์บ้านนา อีสานบ้านนาเนาะ จิหรีดกะหลายหลายพุ่น ว่าสิเอากะบ่ได้เอาแนวมาใส่ เสียดายคักอยู่พี่น้อง บ่ได้อันหนึ่งก็เอาอันหนึ่งเนาะ บางคลิปบางตอนก็สิบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ก็กราบขออภัยหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ ไปอีกแล้วพี่น้อง สองตัว เหลี่ยมแมบๆ อยู่ เอาตัวนี้ก่อนนาน นั่นเห็นบ่ตัวหนึ่งพี่น้อง จับเอากึ๊บ นั่นบ่ได้จ้อย ได้ล่ะ ไปไสแล้ว มันคือไปไว เอาพี่น้องเห็นบ่ กึ๊บ เอา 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 ได้ล่ะ กึ๊บ นั่น โดดหนีดีคัก เนี่ย เอาพี่น้องต่อเลย เอานี่ดิ นี่ดิ เต้นเขานี่ต้น ก้อนขี้ไถหลายแม่พี่น้อง บ่เป็นตาหาดอก เห็นบ่ คุบ ปึ๊บ เอาได้แล้วพี่น้อง บัดนี้กะสิ จั่งใดกะฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตหาเกินแบตสิหมดแล้ว จั่งใดกะขอบคุณขอบคุณหลายๆ ที่น้องที่รับชม จั่งใดกะไปต่อที่เฮือนพี่น้อง สิหมานบ่หมาน เอานี่พี่น้องได้หลายอยู่เด้บาด ได้พอกินนี่ล่ะ พอหมกพอหยัง จั่งใดก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์แหน่เด้อพี่น้อง มื้อนี้บ่หมาน มันบ่เอานี่ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจไปหน้าให้แหน่เด้อ เอา จั่งใดกะได้อยู่พี่น้อง บ่ได้หลายปานใดคือมื้อวาน หมานๆ พี่น้องแม่แหล่ใหญ่